ยินดีต้อนรับครับผมคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้คุณมาอยู่กับผม mark vader gamer นะครับผมแล้วเราก็เข้ามาต่อกันในเกม เอ่อ Resident Evil สี่ นะครับผมใน part ก็อยู่ใน part เดิมเมื่อไหร่แต่ว่ามา อยู่ในส่วนของ part ที่สองนะครับผม โอเคมาเราก็ ตอนนี้เราก็เข้ามาปราสาทเป็นที่เรียบร้อยนะ ถือเปิดประตูเข้าไป โอเค มาเดี๋ยวขอเก็บของก่อนครับผม ก็ตรงนี้ก็จะมีกระดาษเราเก็บแต่เราก็จะไม่อ่านเหมือนเดิม เอ้าเมื่อกี้นี้กดเก็บแล้วไม่ไม่เก็บโอ้โหตอนนี้ยาเรามีเยอะอีกแล้ว โดไว้เขาเรียกว่าโดไว้นี่แน่ มีไข่อยู่หนึ่งฟองโอเคมาเราจะใช้ไข่ให้เป็นประโยชน์ละกัน มีม้าพ่นไฟอยู่ด้วย มีกุญแจ Prison Key กุญแจคุก ต่อไปแล้วเราก็มาตรงนี้เลยครับผม ตรงนี้กดรูปที่หลอด เซตเลอร์แล้วก็จะมีทองให้เก็บ อ่าห้าพัน มีกระสุน เอ้ยยิงไม่โดนมากระสุน shotgun โอเคข้างบนมีของให้เก็บนะครับ โอเคและเราก็จะให้แอดลี่อยู่ตรงนี้นะคือตอนเด็กๆผมไม่รู้ผมก็เอาแอดลี่เข้าไปด้วย ปัญหาคือคนตัวถ่วง
Wait.
เพราะฉะนั้น นี่ให้แอดลี่อยู่ตรงนี้จะปลอดภัยที่สุด เปิดประตูมา โอเคตรงนี้เราวิ่งจ่อได้ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราพังประตูเข้าไปเมื่อไหร่เปลี่ยนเป็น sniper ดีกว่าแฮะ ลองดูเผื่ออะไรมันจะดีดีขึ้น มาแล้วเจอเจ้าตัวตาบอด นี่เนี่ยเอาดิ โอเคตรงนี้ให้เราเดินเลยครับผม ไปให้เราเดิน อย่าวิ่งนะอย่ากดวิ่งให้เราเดิน ถ้าเราเดินเราจะปลอดภัย เพราะว่ามันไวต่อเสียง ให้เราเดินครับผม อ่าเอ้ยมองซ้ายมองขวาไม่มีไอ้หนู แล้วเราก็อย่าอยู่ใกล้มันด้วย ถ้าเราอยู่ใกล้มันก็คือว่ามันจะจับตัวเราได้อยู่ดี ต่อให้เราเดินนะนะ มันไปไหนของมันวะเนี่ย โอเคไปแล้ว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  เอ้ยอย่าหันหลังดิหันหลังทำไมเล่า เอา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 หมุนหมุนหมุน หมุนอะไรเล่านี่แน่ เราก็ต้องเดินครับผมเราอย่าอยู่นิ่งๆ อ่าเป็นไง มันจะหวาดเสียวหน่อยนะตรงนี้ นี่แน่ ไม่มีไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะไอ้หนู นี่แน่ไม่ใช่ระฆังเลยเป็นไง ระฆังไม่จำเป็นความเงียบเท่านั้น โอเคตรงนี้เราก็ได้มาแล้ว เรียบร้อยยิงประมาณสี่นัดแฮะตัวนี้ถึงจะตาย แต่ก็ถึงขั้นอัปเกรดด้วยนะ อย่าชี้หน้าไอ้หนู
Follow me.
มาตามมา ยิงตก โอเคตัวเดียวก็เอาเพราะไอ้ตัวหนึ่งมันเดิน ไม่โดน โอเคหัวแตกไป นี่แน่ ลัทธิเหรอฮะลัทธิเหรอ ตายไปซะ โอเคไปกันต่อ เดี๋ยวก่อนตรงนี้มันมีทิกอยู่นะ ปึ๊บ บึ้มเรียบร้อย กำจัดแบบง่ายดาย โอเคเติมกระสุนให้พร้อม ไปกระสุนปืนกล ร้อยนัด shotgun โอเค shotgun เต็ม โอเคเรียบร้อยเต็มหมดทุกอย่าง กระสุน handgun เช็คของมี หนึ่งพัน อีกตัวหนึ่งไม่ drop โอเคเข้าไปเปลี่ยนเป็นปืนกลดีกว่าไอ้ไม่ใช่เข้าไปเปลี่ยนเป็น sniper ดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวดูดูก่อนนะ sniper เรามีแปดนัดเอง นี่แน่ นี่นี่แน่ timing ไม่ดีอีกแล้ว นี่แน่เยอะ โอ้โหแอดลี่โดนยิง อุ้ยแอดลี่โดนจับ ไม่นะ โอ้โหจบเลยแอดลี่ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ นี่แน่ ไม่ดีอีกแล้ว timing เออ ช่างมันละ ผมบอกแล้วนะเถอะว่าเกมมันทำให้เราดูเล่นง่าย เอ้ย เราเล่นเกมง่าย เกมมันจะทำให้เราเล่นยาก แต่ถ้าเราตายบ่อยๆแล้วเนี่ยเกมมันก็จะทำให้เราเล่นง่าย แอดลี่ตามมานะแอดลี่ มาเราต้องเข้าห้องเชือดแล้วแหละ เหยียบไป ทีบ มาเข้ามาตัวนึง กระสุนแฮนด์กันเรามีเยอะ มาเลยครับ มาเลยครับ มาดิ มา เข้าได้ทางเดียว เข้าไหม ไม่เข้าเราดึงนะ โอเค กระสุนเยอะ โอ้โห เข้ามาอีก เออ เอาระเบิดไฟแล้วกัน อย่ามานะ อย่ามานะ อุ๊ย โอ้โห ลีออน อุ๊ย ไม่ทัน โอ้แย่แล้ว แย่แล้ว แอดลี่ ตัวถ่วงจริงๆเลยเว้ย เฮ้ย เติมเลือดให้เราก่อน แอดลี่ช่างมัน เอ้ย แอดลี่เอาไข่ไปกินก็ได้ไป โอเค มาอีก นี่แน่ ได้ยินเสียงคนยิงธนูแฮะมันยิงอะไรเนี่ย เราอยู่ข้างในนี้ยังไงก็ยิงไม่โดนหรอก นี่แน่ กระสุน shotgun เก็บมา นี่ นี่ ยัดเข้าไป หลอดเซตเลอร์อะไรเรา เมื่อกี้รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมีไอตัวกำบังมาใช่ไหม เตรียม sniper ไว้ เอ้ย sniper เราไม่พอแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราใช้ shotgun เจาะไปแล้วกัน ต้องไปเรียกเชิญมาไหมเนี่ย มันจะมาไหมเนี่ย แต่เสียงมาใกล้ๆแล้วนะ โอ้ยเสียเวลาเมื่อไหร่จะมาเนี่ยอือ ต้องให้เชิญเข้ามาใช่ไหมฮะ นี่แน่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  ต้องให้เชิญใช่ไหมไอ้หนู ต้องให้เชิญใช่ไหม โอเคมา โอ้โห ทำไมตัวนี้มันถึกจัง sniper แล้วมา ก็มาดิ อุ้ยตัวนี้ใส่ชุดเกราะ เกราะเหล็กเกราะเหล็กเกราะเหล็กเลยจ้า นี่แน่นี่แน่นี่ สี่พันห้า ก็เป็นรองบอสได้ดีนะแต่ว่ามันถึกไปหน่อย ถึกกว่าไอตัวธนูที่อยู่ในโบสถ์สองตัวนั้นอีกอะ สงสัยต้องไปเรียกไม่งั้นไม่มา เฮ้อยู่นี่ มาไหมเนี่ย ไม่มาเหรอ ไม่มาแฮะ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วว่าแล้วเชียว เกมมันทำอะไรของเองวะเนี่ย พอเราเอาแอดลี่ออกมาปุ๊บเราเจอปัญหาเลย นี่แน่ เออหือเป็นไง เป็นไง ช่างกวนประสาทอะไรยิ่งนี้ฮะ เฮ้ยแต่หลอดเลือดเราก็ยาวขึ้นกว่าเดิมไหมเนี่ย เข้ามา เฮ้ย โอเคได้ยินเสียงกระโดดนี่แน่ จะเข้าไม่เข้า กระสุนเราจะหมดแล้วนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อุ้ยกระสุนหมด เติมโอเคได้อยู่ยังมาตัวเดียว ยังไงของพวกเองวะเนี่ย เออมาหน่อย ข้างหลังยังไม่เข้า ไป เข้าไปต่อ เข้ามาอยู่ในห้องเชือดนี่แหละ safe zone เราสุดแล้ว นี่แน่ นี่แน่ ไปไป โอ้โห ยังจะงอกอีก หุย ต้องช็อกกันและ ประชิด เอ้ย ตัวนู้นมันไปไหนวะนั่นน่ะ โดนยิงปุ๊บวิ่งหนีไปเลย นี่แน่ เติมกระสุน โอเคเรียบร้อย แกจะวิ่งหนีไปไหน ได้ยินเสียงลูกตุ้มแฮะ โอเค ตามมาแล้ว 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 มา ยิง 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 ตามมาแล้ว เฮ้ย กระสุนหมด โอ้โห กระสุน อุ้ย โอ้โห เฮ้ย มันเยอะเกินไปปะเนี่ย เยอะเกินไปหรือเปล่าฮะ ล่อซักกระสุนแฮนด์กันเราหมดเลย ไม่น่าจะมีแล้วมั้งข้างนอก โอเค ได้ ได้ยินแต่ เออ เสียงข้างบน ผมว่ามัน มันเยอะเกินไปนะ ได้ยินเสียงอีกแล้ว ได้ยินเสียงลูกตุ้มอ่ะ โอเค ข้างบนมา เสียเวลาแล้ว sniper ไปเลยแล้วกัน โบ๊ะ ไม่โดนอีก เออ เปลี่ยนเป็น sniper แล้วก็ต้องยิงตัวข้างบนด้วย โอ้โห ยังไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย มาแล้ว มาสิบนัด วัดเลยไอ้หนู เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวให้แอลลี่อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ต้องไปเป่าไอ้หัวไอ้ตัวนู้น มันอยู่ตรงไหนวะ เราไม่เห็นมันแต่มันยิงเราได้ยังไง อื้อ หมดความอดทน กับด่านนี้ซะจริงๆ บอกเลยว่าตอนนี้หัวเริ่มอุ่นๆ ใช้ไป กระสุนหมดทุกอย่าง ไม่เหลืออะไรเลย ไปเก็บของ นี่แน่ นี่แน่ นี่ให้เกียรติการอัปเกรดปืนมาด้วยนะเนี่ย ยิงแทบไม่เข้าเลย ข้างในเราเก็บหมดแล้ว เหลือตรงนี้ที่ยังไม่เก็บ โอเคมา ใช้ ที เอ็ม พี เลย เราต้องสาดแล้วแหละ เราหมุนเองก็ได้มา เจ้าแอดลี่ เจ้าตัวถ่วง โอเค เราไม่เจอแฮะ แต่ถ้าเราให้แอดลี่หมุนน่ะ เราจะเจอไอตัว เออ เราจะเจอ unit นะครับผม ตรงนี้มันมี trick อยู่นะ ก็คือเราหมุนเองอ่ะ เราจะไม่เจอไอ้สามตัวนั้นนะ แต่ถ้าเราให้แอดลี่หมุนน่ะ เราจะเจอศัตรูเพิ่มนะครับผม และเหมือนตรงเนี้ย
Look, there's a crank over there.
ก็จะ ก็จะอันนี้เหมือนกันนะคุณผู้ชม ก็เหมือนกับว่ามันจะมีนี่เหมือนกันนะ ถ้าเราให้แอดลี่ขึ้นด้านเนี้ย รู้สึกว่าศัตรูมันจะโหดขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราให้แอดลี่ขึ้นด้านเนี้ย รู้สึกว่าศัตรูมันจะอ่อนขึ้นมั้ง ผมไม่แน่ใจอ่ะ จำไม่ค่อยได้แหละ การเทคนิคการขึ้นมันก็มีเหมือนกันนะ แต่ผมจะให้แอดลี่ขึ้นตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน
Watch out for me!
โอเค คุ้มกัน ฉันด้วย ได้เลย อุ๊ย มาแล้ว มาแล้ว อือ อือ เวลาเล่นคนเดียวนี่ timing ดีจัดๆ แต่เวลามาเล่นอัดคลิปนี่ไม่ดีเลย นี่แน่ นี่แน่ ตัวนี้ยังไม่ออก ต้องเคลียร์พื้นที่ข้างล่างแล้ว โอเค ไม่อยากจะใช้ปืนกลเท่าไหร่เลย มันเป็นจำเป็นสุดๆ ไปหนึ่ง สอง โอเคได้อันนึง ตัวนี้ออกมา สาม ช็อกกัน เป่า ตัวนี้ออกมาไหม ยังไม่ออก โอเค เติม เก็บ เก็บ ออกมายัง โอ้โห มันมาแล้ว มันมาแล้ว ต้องใช้ปืนกลแล้ว จังหวะนี้ โป๊ะ โป๊ะ โอเค ออกมาแล้ว ด้านเดียว sniper ได้ไหม เช็คก่อน ออกมาอีกไหมเนี่ย โอเค ครบครับผม โอเค ผมรู้แล้ว ก็อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเกิดว่าให้ เออ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปืนก่อนครับผม ทริคตรงนี้ก็คือถ้าเกิดเราให้แอด แอดลี่ขึ้นตรงเนี้ย มันจะไม่มีตัวเกาะมานะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราให้แอดลี่ขึ้นฝั่งนี้ก่อนนะ เราจะเจอกับศัตรูที่มีชุดเกราะมานะ ไม่ใช่ชุดเกราะดิ ที่มีแบบบังเกอร์อะ
Where are you going, Leon?
ไม่ได้ไปไหน ใจเย็นๆสิไอ้หนู เป็นตัวถ่วงแล้วยังขี้บ่นอีก ยิงตายเลยนี่ โอเค ตามนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นให้ขึ้นด้านซ้ายจะดีกว่า ให้ขึ้นฝั่งที่ตรงข้ามที่แอดลี่มันชี้อะจะดีกว่า ไป โอ้ ต้องรออีก แอดลี่อยู่ข้างหลัง มา ตรงนี้เราก็โด้ของไป มาได้กระสุนปืนกล ขอบคุณพระเจ้า โอเคได้ยา สวัสดีพ่อค้า เดี๋ยวมารอสักครู่ เราตายไปสองรอบแล้วใช่ไหมในเกมนี้ ครั้งแรกที่หมู่บ้านเลย ครั้งที่สองก็แอดลี่ โอเค กระสุนช็อกกัน ลืมไปแล้วตรงนี้ก็จะมีของให้เก็บ อ่า มาพ่อค้ามีอะไรว่ามา
Welcome.
Welcome
Got some rare things. What are you buying?
โอเค มีให้อัปเกรดเลสไนโอ้โห อัพไปเลยครับผม เงินเราเหลือๆ
Thank you.
เงินผมเหลือๆ ไป อัพไป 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 เงินเหลือๆ เงินเหลือๆ
Thank
โอ้โห อัพครบหมดทุกปืนอีกแล้ว
Thank you.
ตอนนี้เงินก็เหลือ แปดพัน แต่บอกเลยว่า
Come back anytime.
เราครบแฮะ มา ไออีกแล้ว ไอเป็นเลือดด้วย แอชลี่
You all right?
I'm fine!
ฮะ
Leave me alone!
สบายไหม
Ashley, wait!
ฉันโอเค ฉันอยากอยู่คนเดียว เป็นไงล่ะ ฉันอยากอยู่คนเดียว คำคมของคนอกหัก ฉันอยากอยู่คนเดียว นั่นไง แล้วก็โดนลัดอีก
Ashley!
แอชลี่ มันเกิดอะไรขึ้นอะลีออน จะไปรู้ไหมล่ะ
Don't worry, Ashley. I'm coming for you.
อย่าเป็นห่วงเลย เดี๋ยวผมจะไปช่วยคุณเดี๋ยวนี้แหละ อื้อหือ พระเอกได้ใจ โอเคครับคุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้า